สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในวันเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนซีซั่นกันมาหยกๆนะครับนะแล้วมันก็ทิ้งไปวันหนึ่งนะครับนะจริงๆมันทิ้งห่างกันแค่ประมาณ 1 วันนั่นแหละนะครับนะในวันต่อมาปุ๊บมาเลยครับอย่างด่วนๆเลยนั่นคือคลิปของ Clan Event นั่นเองนะครับนะต้องบอกก่อนนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่เคยเล่นนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นเกมในส่วนของ Vanguard Zero เนี่ยนะครับ Clan Event นะครับจะเป็นอีเวนต์ของเกมนี้ซึ่งการ์ดบาง clan ไม่สามารถเปิดในตู้กาชาปกติได้นั่นเองนะครับนะต้องมารอในนี้เท่านั้นนะครับการ์ดที่เปิดได้ตู้ปกติเนี่ยจะอยู่ใน character fight พวกนี้คือเปิดได้ปกติเลยแต่ว่าอะไรที่แบบเฮ้ยเขาเอามาจากไหนอะ deck นี้มีด้วยเหรอ deck นี้มาแล้วเหรออย่างเงี้ยนะครับมันก็คือ clan event นั่นแหละนะครับ clan event ในครั้งนี้นะครับจริงๆเราพูดไปตั้งแต่ประมาณของมันออกแล้วแหละว่ามันจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับนะในชุดนี้มันจะมีชื่อว่า Crusher vs Challenger นะครับนะโดย clan ที่ออกมาเป็น Spike Butter นั่นเองนะครับโดยเจ้า clan event เนี่ยจะอธิบายให้ง่ายๆครับผมมันจะมีอยู่ 3 อย่างที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน อันแรกคือ ticket อันนี้คือ ticket นะตรงนี้ อันที่ 2 คือตัวไว้เปิดกาชานะครับอันนี้จะรอบนี้จะเป็นรูปเสื้ออันนี้และที่ 3 คือ medal นะครับคือเหรียญนั่นเองนะครับโดยทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ticket เนี่ยจะได้มาจากการเล่น Challenge Fight นะครับไอ้ Character Fight นะครับพอเราเล่น Character Fight ปุ๊บนะครับมันก็จะแจกตั๋วมานะครับโดยไอ้เจ้าตั๋วเนี่ยเอาไว้เล่น Challenge ตรงนี้นะครับแล้วก็กาชานะครับไว้ตัวไว้เปิดสุ่มกาชาเนี่ยก็คืออยู่เวลาเราเล่นไอ้ Challenger ตรงเนี้ยChallenge ตรงเนี้ยมันก็จะได้ไอ้ไว้ตั๋วไว้เปิดกาชามาสุดท้าย Medal ก็เช่นกันครับ Medal ไว้เอาไว้แลกของตกแต่งบ้านหรือว่ารวมแม้กระทั่งซองที่ไว้เปิดตู้ปกติก็ได้ด้วยนั่นเองนะครับในรอบนี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับนะมันชื่อตัว Crusher vs Challenger นะครับนะโดยเป็น clan ของ Sprite Butter นั่นเองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีเปิดซองให้ดูก่อนอื่นเราไปดูการ์ดใหม่ที่ออกมากันในชุดนี้นิดนึงนะครับเราจะรีวิวกันให้ดูด้วยนั่นเองนะครับนะโอเค ในชุดนี้ครับตัวเริ่มจะเป็นตัวเริ่มตัวนี้มาให้นะครับนะก็คือBaby Fresh นะครับมันชื่อว่าอะไร Lex Lex เหรอนะครับตัวนี้มีเทคอันแรกเป็น Forerunner นะครับผมเทคที่ 2 เป็นเทคในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้ตัวที่มี skill Limit Break 4นะครับสามารถนำมันเข้าสู่ soul และจั่วการ์ดได้ 1 ใบเลย อันนี้ไว้จั่วนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูอันที่เกรด1ตัวเริ่มมีใหม่แค่ตัวเดียวนะเกรด1นะครับ จะขออนุญาตเมื่อกี้เราลืมเปิด ทุกใบนะครับเราต้องเปิดดูก่อนทุกใบโอเค ตัวเริ่ม ไปแล้วอ่ะเกรด1ตัวนี้มันจะมี PG ใหม่มาให้นะซึ่งเจ้า PG ตัวนี้นะครับในคลิปกันก่อนเราไม่ได้รีวิวเพราะว่าเราไม่แน่ใจเรื่องของ skill PG เก่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราตอนเราเกิน2 dam เนี่ยนะครับเวลาเป็น dam ที่3 dam ที่4เนี่ยแล้วเราโดน critical อย่างเงี้ยมันจะกาดให้โดยอัตโนมัติแต่ PG เนี้ยจะไม่นะครับจะปล่อยให้โดน5 dam แล้วมัน จะมาใช้งานตอนที่ฝั่งเรามี 5 dam แล้วเท่านั้นนะครับนะเวลาโดนคีหรืออะไรถ้าเรามี3 dam โดนไล่คีเยอะๆมันจะถึงปาออกมาใช้งานด้วยตัวเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับนะก็เป็นการ์ดใหม่ในชุดนี้นั่นเองใบต่อมาครับเกรด1มีไม่เยอะครับเกรด1ใบต่อมาเป็นนี่นะครับนะ Machine Gun นะครับกอเรียนะครับตัวนี้มี text ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นะครับการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าในช่อง rear guard สามารถ counter blast 2ครับจั่วการ์ด1ใบนะครับผมแล้วก็ นำตัวที่ถูก boost นะครับกลับไปไว้ใต้ deck ได้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยเติมมือใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตัวต่อมาครับ มันชื่อว่า Thailand นะครับ Recover นะครับอันนี้มี text ในช่อง rear guard ครับเมื่อ unit นี้ถูก boost นะครับขออภัยเมื่อ unit นี้ boost ให้ตัวที่มี skill limit break unit จะบวก 3,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับนะก็เป็นตัว boost เฉพาะนะครับเกรด1หมดแล้วนะครับนะมีแค่3ใบแค่นี้เองเกรด2ครับตัวนี้เป็นตัวเล่นเลยนะครับในชุดนี้กับดัลลี่เมสันนะครับดัลลี่เมสันนะครับมี text ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะครับเมื่อโจมตี hit Vanguard สามารถ counter blast 2ครับและนำการ์ดจากมือ1ใบเข้าสู่ soul ได้และ call การ์ด1ใบจากใน deck ลงสู่ช่อง rear guard นั่นเองเป็นตัวหนึ่งที่เติม wave และทำให้เราตีได้แรงมากๆนั่นเองนะครับต่อมาครับผมกับดัมโบเดอะช็อกกันนะครับ ไม่ใช่ขอไป Stun Gun นะครับดัมโบเดอะ Stun Gun ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ออกมาช่วยคืน cost ให้กับสไปบาร์เทอร์นะครับผมมี text ในช่อง rear guard นะครับเมื่อ unit call ลงช่อง rear guard ในช่วง Battle Phase นะครับสามารถ soul charge 1แล้วก็หงาย dam 1ได้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งในชุดนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายมั้งในตัวชุดนี้นะครับกับ skill ในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ครับผมถ้า vanguard เราติด skill limit break ครับ unit จะบวก 3,000 ครับเป็นเทคง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับมันจะหนักไปที่เกรด3มากๆชุดนี้แล้วก็ต้องบอกว่ามันออกของถ้าเปรียบเทียบกับการ์ดจริงมันจะข้ามเวลามาแล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็น คลิปเนี้ย ประมาณ 2-3 คลิปเลยที่มันจะแยกย่อยๆออกมานะครับอันแรกครับผมกับ Back End Dagger นะครับตัวนี้เป็นตัว break ride นะครับเป็นระดับ Triple Rare ด้วยนั่นเอง Back End Dagger นะครับผมมี skill ในช่อง vanguard ผม limit break 4เมื่อถูก ride ทับจะบวก10,000นะครับและมันจะได้รับเทคครับผมนะ rear guard ในแถวหน้าเราทั้งหมดจะบวก 10,000นะครับและมีเทคหนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของเราโจมตีนะครับพวกนั้นจะถูกกลับไปใต้ deck เลยและมีอีกเทคหนึ่งในช่อง vanguard ครับเมื่อมันถูก boost จะบวก 3,000 นั่นเองนะครับก็เอาง่ายๆครับ break ride มาแถวหน้าเราบวก10,000หมดนั่นแหละนะครับทุกตัวที่ตีแต่แล้วก็ตีเสร็จกลับใต้กองตัวต่อมาครับผมเป็น Demonic Lord นะผมดัตลี่ลูซิเฟอร์นะครับนะตัวเก่าเป็นดัตลี่เอ็มเพลเลอร์อันนี้คือดัตลี่ลูซิเฟอร์นะครับดัตลี่ลูซิเฟอร์มี text ในช่อง vanguard limit break 4ครับเมื่อโจมตี vanguard นะครับผมมันจะได้รับเทคครับผมในช่อง vanguard เมื่อจบการต่อสู้นะครับ นำ rear guard เราเข้าสู่ soul นะครับแล้วก็ call การ์ดจากมือนะครับที่ติดชื่อว่าดัตลี่ลงมาตัวนั้น skill บวก10,000นะครับอันนี้ก็คือต้องเอาเล่นกับตระกูลดัตลี่นะครับต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ตระกูลดัตลี่เยอะๆเลยนะครับอาจจะแบบว่า ต้องฟาร์มมือเล่นนิดนึงหรือว่าฟาร์มตัวมาเล่นนิดนึงนะครับและมีเทคหนึ่งครับในช่อง vanguard counter blast 1 unit บวก 2,000 จนจบ turn นั่นเองนะครับตัวต่อมาครับผมตัวคาตาเพานะครับคาตาเพามี text ในช่อง vanguard limit break 4ครับเมื่อโจมตี vanguard counter blast 1แล้วก็ทิ้งตัวมันเองนะครับผม call การ์ด2ใบนะครับจากใน deck ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ เรียกพวกได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ Anti นะครับ Anti Battle Roy นะครับ Gunner ตัวนี้มี text ในช่อง Vanguard ครับ ถ้ามีการ์ดเกรด3นะครับลงมานะครับ unit จะบวกหมื่นจนจบ turn นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายกับRabbit House นะครับ ตัวนี้มีเทคในช่อง Vanguard limit break 4ครับ เมื่อโจมตี Vanguard จะบวก 5,000 และมี text ในช่อง rear เมื่อโจมตี Vanguard ก็บวก 2,000 นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมนะ โอเค อ่ะ รีวิวการ์ดใหม่กันไปแล้ว จะเห็นว่าตู้นี้มีไม่เยอะนะครับ จะใครที่อยากเล่นไม่สามารถเล่นได้นะ ต้องอาศัยของเก่าพอสมควรนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้เองอ่ะ เมื่อกี้เราลืมให้ดูในส่วนของ challenge นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู challenge กันนิดนึงเดี๋ยวเราจะได้เปิดกาชาต่อเลยนะครับ ในส่วนของ challenge เนี่ยนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะบอกเราจะใช้ตั๋วเล่นเนี่ยมันจะมีจำนวนตั๋ว พยายามเล่นให้ครบ 3 ดาวนะครับ ก็มันไม่มีอะไรมากครับ อันแรกก็คือชนะมันให้ได้ที่ 2 ก็คือจบเกมภายในกี่ turn ที่มันบอกอันที่ 3 คือ ชนะมันโดยที่เรา damage เราไม่เกินเท่าไหร่นะครับนะอันนี้เราเคลียร์หมดแล้วแหละนะครับ โดยทุกวันเนี่ยระดับ very hard จะเล่นได้ 1 ครั้งนะครับ โดยระดับ very hard เนี่ยของที่ได้เนี่ยจะเป็น เจ้าเม็ดใหญ่เนี่ย1เม็ดขออภัย10 เม็ดนะครับนะคริสตัลอันใหญ่นะครับ แล้วก็ ระดับที่เราจะกดกันประจำก็คือระดับ hard นะครับ โดยที่เราถ้าเคลียร์ครบ 3 ดาวเราสามารถ quick play ได้นะครับนะอย่างนี้อ่ะปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชากันจะดูว่าตอนนี้เราจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับนะและตอน login ของทุกวันก็จะทั้ง 10 วันนะครับของอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการให้นะครับตัวของ ticket เนี่ยมาด้วยนะครับวันละ 5 แล้วก็มี 3 วันที่ให้วันละ 20 เนี่ยเราจะได้ทั้ง medal นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมโอเค และเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเราไว้เล่นทีหลังไม่เราโหมด very hard นะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้น นะครับขออนุญาตถ่ายรูปทีหนึ่งครับแชร์ นะครับไปดูกาชากันเลยดีกว่าครับผม สำหรับกาชานะครับนะก็เราสามารถเปิดตู้เก่าได้ด้วยนะครับนะตั้งแต่ตู้Revenge of Crusher นะครับผม Adventure from the F นะครับและรวมกระทั่งถึง Crusher นะครับตู้ใหม่เราต้องการ Break Ride ตอนนี้นะครับนะจริงๆเราต้องการ Break Ride กับดัตลี่ลูซิเฟอร์นะครับนะจริงๆดัตลี่เมสันก็โอเคมันเปิดได้ทีละ10ครับเราทั้งหมด16ซองจะมาดูกัน ของใหม่มีไม่เยอะด้วยอ่ะจริงๆโอกาสน่าจะติด drop และซ้ำเยอะมากๆอยู่นะครับ10ซองแรกครับ ทองโอ้ได้แค่ทอง ฟึบ PG ใหม่ครับโอเคดัมโบ้ได้แล้วนะครับ ตัวมันก็จะซ้ำๆกันนะ PG 2ใบละ ดัมโบ้ครับดัมโบ้นี่ถือว่าต้องจำเป็นต้องมีนะ ลูซิเฟอร์ครับ1ใบ ดัมโบ้ครบแล้ว4ใบละ คาตาเพาครับ2ใบ PG อีกใบหนึ่ง PG น่าจะครบคาตาเพาได้มา2คาตาเพาก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้นะครับ ลูซิเฟอร์ครับผม อ่ะซองที่8 PG มันจะวนๆอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะของมันออกมาไม่เยอะ ซองที่9ครับไม่มีอะไรดัมโบ้เต็มเลย ซองสุดท้ายครับซองที่10โอเคครับไม่มีอะไร ไม่ได้ triple rare เลยนะครับได้ PG ถึง4ใบครับโดนย่อยไปใบหนึ่งคาดาว2ลูซิเฟอร์2ครับช้างครบ4เลยนะครับนะโอเค โอ้โห เรียกว่า material เต็มพิกัด นะครับอ่ะ มาต่อกันครับอีก6ซองนะครับเรามีแค่นี้แหละนะครับ1โอ้โหไม่มาเป็นสีเลย โอ้โหปืนใหญ่ มึงตั้งป้อมกันมาเลย เป็นฟอยล์ด้วย นะโอ้โหซองที่4ไม่คิดจะมีอะไรกันหน่อยเหรอ บอกเลยครับเต็มเตียนเลยครับผม ปึ๊บโอ้อันนี้ไม่มีอะไรครับ6ซองหลังนี่คือเรียกว่า common กันล้วนๆนะครับย่อยนี่กันเป็นร้อยอะครับนะมีฟอยล์ได้แค่ฟอยล์มาแค่2ใบโอเคก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปของการในส่วนของการจัด deck หรืออะไรเงี้ยเนี่ยครับเดี๋ยวเขาคงตามมาเรื่อยๆนะครับนะน่าจะได้หลายสายให้ดูกันอยู่นะครับในรอบนี้นะครับประมาณนี้ครับผมตอนคลิปนี้ชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมนะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือน35 บาทนะครับผมนะแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ร้านเรา TRAP Shop ครับผมวันนี้ไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราผมสวัสดีครับ แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายผมคุณจิรายุนะครับผมและคุณจามิกรมากผมที่สนับสนุนพวกเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ